ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ปี 2025 นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2025 ที่เราจะมานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง รถยนต์ไฟฟ้าอีกแล้วนะครับ คือจริงๆมันมีสิ่งหนึ่งที่คาใจผมในปี 2024 แล้วผมรู้สึกว่าถ้าไม่ได้คุยเรื่องเนี้ยมันก็คงไม่สบายใจ คือมันเป็นอะไรที่ติดอยู่ในใจ แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่ได้พูดเนี่ย เพราะว่าผมมีงานที่ต้องทำเยอะมากในเทอม Fall 2024 ที่ผ่านมา ก็คือผม ทำงานวิจัยไปด้วย แล้วก็มีการสอนหนังสือนักเรียนไปด้วย มันเลยวุ่นวายมาก ตอนนี้ผมมีเวลาละ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอม ก่อนที่จะเปิดเทอม ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เราคาใจมากเลย มันเป็น to do list ที่เราอยากทำ ก็คือคุยเรื่องทำไม Tesla Model 3 และ Model Y ไม่ได้ใช้แบต 800 Volts นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคลิปนี้จากพี่เวลละที่คุยกันเรื่อง 400 โวลต์ vs 800 โวลต์ตรงคลิปนี้เลยนะครับ แต่เพียงแต่แค่ว่าวันนั้นที่ผมไปคุยเนี่ยอาจจะเป็นคุยที่ในแง่ของมุมมองเทสลามองกลับไปที่ประเทศไทย ต้องเรียกได้ว่าผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากคลิปนั้นนะ ผมเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยดีกว่า ต้องเรียกว่าอย่างนี้ คือความรู้ในเกี่ยวกับในอเมริกาเนี่ยผมอาจจะพอมีบ้าง แต่พอเป็นความรู้ของฝั่งไทยเนี่ยด้วยความที่ผมไม่เคยใช้สถานีชาร์จในไทย มันเลยทำให้ผมไม่ได้รู้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆในไทย จนผมไปคุยกับพี่เวลแล้วก็เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์รวมไปถึงผมได้คอมเมนต์ feedback มาจากหลังเพจผมด้วยทำให้ผมเลยรู้เลยว่าในไทยมันมีปัญหาอยู่นะทำให้รถที่ใช้ 400 โวลต์เนี่ยไม่สามารถชาร์จเร็วได้เหมือน 800 โวลต์ ถ้าคลิปนี้ออกไปเนี่ยเชื่อว่าทุกคนรู้กันเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเรื่อง 800 โวลต์กับ 400 โวลต์มันก็มาสักพักหนึ่งละ แต่สำหรับผมมันเป็นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งเรียนรู้นะครับ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเรียนรู้รถยนต์ไฟฟ้าอาจจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับผมก็ได้ว่าในไทยมันมีตู้กักแอมป์ ตู้กักแอมป์ก็คือไม่ว่าคุณจะเอารถ 400 โวลต์หรือ 800 โวลต์ไปชาร์จเนี่ย แอมป์มันจะอยู่ที่ 200 แอมป์ตลอด ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าพอเราเอารถ 400 โวลต์ไปชาร์จ มันจะช้ากว่ารถ 800 โวลต์ยังไงนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ทำไมโมเดล 3 และโมเดล Y ไม่ไป 800 โวลต์ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคำพูด Tesla Model 3 และ Model Y ไม่ใช้แบต 800 โวลต์ ไม่ได้มาจากผม แต่ผมเอามาจากคุณ Drew Baglino นะครับ ซึ่งเป็น former SVP Powertrain and Energy at Tesla ก็คือขึ้นลิงก์อินมาตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่าเขาเป็นระดับ SVP Senior Vice President เป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ Model S Plaid มอเตอร์ Tesla Model Y Model 3 แล้วก็ดูแลเรื่องโปรเจกต์แบตรถ Tesla ทุกรุ่นทุกคันนะครับ รวมไปถึงสถานีชาร์จ Tesla Supercharger ด้วย คนนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นเหมือนกับแม่ทัพของฝั่ง Power Storage แล้วก็ Powertrain ของ Tesla นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะคุยเรื่องนี้จริงๆเนี่ยผมก็ไปเอาข้อมูลจากคุณ Drew Baglino มาคุยนะครับ เขาพูดประมาณนี้เลย ผมอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมด อาจจะอ่านบางข้อความนะครับ ผมจะแปลให้ฟังเลยละกัน For similar platform vehicle like 3 and Y, there's some win and loss with 300 volt. Not everything is better. ประมาณนี้ละกัน อันนี้ผมอ่านประมาณนี้ แล้วก็แปลเป็นว่าสำหรับ Tesla Model 3 Model Y ที่ ขายอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันเนี้ยเป็นรถที่มีแบตความจุขนาดเล็ก ดังนั้นเนี่ยการเอาระบบ DC Fast Charge 800 Volts หรือว่าระบบ High Voltage 800 Volts มาใส่รถเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป คือมันไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้น เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยแพลตฟอร์ม 400 โวลต์อ่ะก็รองรับการชาร์จไฟได้ 250 กิโลวัตต์แล้ว แพลตฟอร์ม 400 โวลต์ก็สามารถทำให้รถออกตัว 0-100 ภายใน 3.1 วินาทีแล้ว คือมันเพียงพอต่อรถที่แพลตฟอร์มในราคานี้ละต้องมองว่ารถ Tesla Model 3 Model Y ในอเมริการาคาไม่เกิน 2 ล้านนะครับ ส่วน Performance อาจจะประมาณ 2 ล้านต้นๆนะ ดังนั้นเนี่ยรถราคา 2 ล้านต้นๆน่ะอัตราเร่ง0ถึง100อ่ะ 3.1 วิ 3.5 วิมันพอแล้ว รถราคา 2 ล้านกว่าบาทในอเมริกาเนี่ยใช้ Tesla Supercharger ชาร์จไฟได้ 250 กิโลวัตต์มันก็ตอบโจทย์แล้ว ดังนั้นเนี่ยเขามองว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเป็น 800 โวลต์และแบตมันก็ไม่ได้มีความจุใหญ่ขนาดที่จะต้องเปลี่ยนเป็น 800 โวลต์แบตของ Tesla Model 3 Model Y อยู่ที่ 82 กิโลวัตต์อาวนะครับ โดยที่ Andrew Baglino ก็บอกว่าเราไม่ได้เพิกเฉยต่อการพัฒนารถเหล่านี้ให้เป็น 800 โวลต์นะ แต่เรามองว่ามันยังไม่จำเป็น ถ้าเทียบกับ Tesla Cybertruck หรือว่า Tesla Semi ที่มีแบตขนาดใหญ่ อย่างเช่น Tesla Cybertruck มีแบต 125 กิโลวัตต์อาวหรือว่าเยอะกว่า Tesla Model 3 Standard Range Plus ไปประมาณ 2 เท่า หรือเยอะกว่า Tesla Model Y Long Range หรือว่า Model 3 Long Range ไปประมาณครึ่งเท่าอะประมาณ 50 กิโลวัตต์ ดังนั้นเนี่ยไอ้รถที่มันมีแบตเตอรี่แพ็คใหญ่เบอร์นี้มันจะต้องการพละกำลังในการขับเคลื่อนที่มากกว่า มันจะต้องการไฟที่มาจ่ายแบตได้เร็วกว่า อันนั้นน่ะก็คือ 800 โวลต์มันตอบโจทย์นะครับอีลอนก็ย้ำออกมานะครับ คืออีลอนก็พูดขึ้นมาระหว่างที่ Drew Baglino พูดขึ้นมานะครับ ก็บอกว่าการเปลี่ยนระบบ High Voltage จาก 400 โวลต์เป็น 800 โวลต์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะ บริษัทจะต้องแบกรับต้นทุนอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 100 เหรียญหรือ 3,400 บาทต่อคัน คือคุณอาจจะมองว่า 100 เหรียญมันเป็นเรื่องเล็ก จริง ๆ แล้วผมยังคิดอยู่เลยนะ ถ้าเกิด Tesla เขาเปิด option ว่า เอ้ย เปลี่ยนแบตให้เป็น High Voltage เลย แล้วจ่ายเพิ่มอีก 100 เหรียญเชื่อว่าคนไทยก็จ่ายนะ 3,400 บาท แล้วได้แบต 800 โวลต์เลย แต่คุณลองมองใน Big Scale ที่มันใหญ่มากๆอ่ะ อีลอนมองใน Big Scale ว่าการที่ลดต้นทุนได้ 100 เหรียญต่อคันเนี่ย ถ้าผลิตได้ 1 ล้านคัน คือ Tesla ผลิตปีที่แล้วได้ 1.7 ล้านคันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่า 1 ล้านคันไม่เกินจริง ดังนั้นเนี่ย Tesla Model 3 Model Y เนี่ยถ้าผลิตครบ 1 ล้านคัน 1 ปีเนี่ยบริษัทจะต้องแบกรับต้นทุนจากตรงเนี้ยประมาณ 3,400 ล้านบาทต่อปีนะ เพราะถ้าเกิดผลิตได้ 1 ล้านคัน แต่จริงๆ มันผลิตได้มากกว่านั้นอยู่ละ 3,400 ล้านบาทนั่นนะถ้าเกิดเทียบเป็นการสร้างสถานีชาร์จ Tesla Supercharger มันจะสร้างได้ทั้งหมด 285 สถานีนะครับ คิดดูว่าปีหนึ่ง1ล้านคันผลิตออกมาเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไปใส่ 800 โวลต์อ่ะ มันจะเท่ากับต้นทุนการสร้างสถานีชาร์จได้ 285 สถานี แล้วถ้า 285 สถานีกระจายทั่วโลกจะคุ้มกว่าไหม ดังนั้นเนี่ยต้องมองว่า Tesla เป็นบริษัท save ต้นทุน ต้องมองอย่างนี้ว่าอีลอนและดริลไม่ได้ปิดประตูเลยนะว่าจะเปลี่ยน Tesla Model 3 หรือ Model Y ให้เป็น 800 โวลต์ แต่เขาบอกว่าขอเวลานิดนึงแล้วกัน มันยังไม่มีความจำเป็นตอนนี้ที่เปลี่ยนจาก 400 โวลต์เป็น 800 โวลต์คำพูดของ Drew และอีลอนพูดในปี 2022 นะครับ แต่ว่านี่มันปี 2025 แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เพราะว่าการแข่งขันในประเทศจีนมันเริ่มเข้มข้นมากขึ้น การที่รถยนต์ไฟฟ้าจากฝั่งจีนที่มีแบตเท่า Tesla Model Y แต่ Architecture ก็เป็น 800 Volts ละดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าในอนาคตเนี่ย Tesla จะมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนเกมอะไรไหมอะไรนะครับก็ต้องมาดูตรงนี้กัน สาเหตุที่เขามองว่ามันยังไม่จำเป็นเนาะก็เพราะว่าไอ้ Tesla Supercharger ทุกวันเนี่ยที่ใช้ชาร์จกัน 250 กิโลวัตต์ในไทยอ่ะก็เป็น Architecture 400 Volts แล้วมันก็ชาร์จไฟได้ 250 กิโลวัตต์ได้สบาย ถ้าเกิดคุณมีแบตประมาณช่วง 10%แล้วคุณอุ่นแบตเข้าไปชาร์จ ดังนั้นเนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะแบบจะต้องให้มันอัดกิโลวัตต์ให้มันสูงกว่านี้ มาถึงบรรทัดเนี้ยผมก็อยากจะบอกว่านี่คือความรู้ทั้งหมดเลยนะที่ผมได้เรียนรู้มาจากฝั่งอเมริกายุโรปแล้วก็จีนนะครับคือฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องสถานี Tesla Supercharger เหมือนบางประเทศ ความรู้ของผมเนี่ยมันเลย apply ไปในประเทศบางประเทศไม่ได้นะครับเพราะว่าผมรู้เฉพาะแค่อเมริกา ผมไม่ได้ไปรู้ประเทศที่อย่างเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยประเทศที่เอา Supercharger ไปไว้ในห้าง พอมันกลับไปถึงฝั่งไทยจริงๆเนี่ยมันก็เลยเกิด feedback กลับมาให้ผมว่าเฮ้ยคุณรู้เปล่าเทสลาที่ไทยเขาไม่ได้ชาร์จที่สถานีชาร์จ Tesla Supercharger กันนะคือไม่ใช่ทุกคันมันมีบางคันแต่ว่าถ้าใช้งานจริงวิ่งข้ามจังหวัดเนี่ย เขาไม่ได้ชาร์จที่ Tesla Supercharger กันนะทำให้ผมเลยต้องกลับมาคิดแล้วก็ฟังถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ มันเลยกลายเป็นที่มาของคลิปนี้ไงครับ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกคาใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในประเทศไทยนะครับ อีลอนเนี่ยต้องมามองนะว่าอีลอนเขาพูดถูกเรื่องอเมริกายุโรปและจีนและประเทศอื่นๆที่เทสลาไปลงทุนนะ Tesla Supercharger เนี่ยมันเพียงพอและมันอยู่ใน main road main road ก็คือถนนเส้นหลักที่ใช้งานกัน เป็นถนนเส้นเลือดหลัก เหมือนกับปั๊มน้ำมันอ่ะพูดง่ายๆคุณเอาปั๊มน้ำมันไปไว้ในห้างอ่ะมัน make sense ไหมผู้ประกอบการคนไหนก็ตามที่เอาปั๊มน้ำมันไปไว้ชั้น 6 ของห้างก็เตรียมเจ๊งได้เลย เหมือนกันคือการวางสถานีชาร์จในต่างประเทศอ่ะมันดีพอที่จะสามารถทำให้คำพูดของ Drew Baglino ดูน่าเชื่อถือได้ แต่พอมันกลับมาที่ประเทศไทยอ่ะผมก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่ามันไม่ใช่คำพูดของผม เอาเป็นว่าผมเอาคำพูดของคุณนบ Extreme IT มาพูดเลยละกัน คุณนบ Extreme IT เนี่ยพูดในช่องของลองให้นะครับที่ผมไปสัมภาษณ์กันมาทั้งหมด 4 คนจะมีคุณออฟที่สุดคุณนบ Extreme IT แล้วก็คุณกิมลองให้แล้วก็ผมนะครับ Blink Drive ก็ลองคุยกันเรื่องสถานีชาร์จในไทย คุณนบพูดออกมาเลยว่าผมใช้ Tesla Model 3 ทั้งหมด 2 คันมาด้วยกัน เชื่อไหมครับว่าผมชาร์จ Tesla แค่ครั้งเดียวเองคือตอนไปทำคอนเทนต์เขาก็บอกผมอย่างนี้ว่าเอาจริงๆ เวลาผมวิ่งต่างจังหวัดผมไม่เคยดู Tesla Supercharger เลย ผมเห็นที่ชาร์จตรงไหนมันใกล้ถนนใหญ่ผมก็เข้าไปเลย โจทย์มันเลยมาตรงที่ว่าอ้าวแล้วสิ่งที่อีลอนพูดมันไม่เห็นตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไทยเลย มันเป็นปัญหาเลยนะ เพราะว่าอีลอนเป็นคนขิงเองว่าไม่ต้องเปลี่ยนเป็น 800 Volts หรอก 400 Volts ก็พอแล้ว สถานีชาร์จทั่วโลกอ่ะมันเพียงพอ เดี๋ยวเราเอาตังค์ไปสร้างสถานีชาร์จดีกว่า แต่พอมันมาใช้จริงในประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ยคุณนพพูดเองเลยว่าออกต่างจังหวัดไม่เคยมองยี่ห้อนี้เลย เพราะว่ามันไม่สะดวกอ่ะมันต้องวิ่งอ้อมจากเส้นทางหลักออกไป 20 กิโลเพื่อไปชาร์จ หรือมันจะต้องวิ่งขึ้นห้างเพื่อไปชาร์จ ซึ่งมันไม่ make sense จะไปพัทยาอย่างเงี้ยเขาก็ชาร์จ Elexa ก็ได้ ชาร์จยี่ห้ออื่นก็ได้ มีตั้งเยอะตั้งแยะ มันก็เลยกลายเป็นคำถามที่ผมไปถามชาวเทสลาด้วยนะ หลายๆคนในไทย ก็ตอบมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เวลาวิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้เข้าชาร์จ Tesla Supercharger เลย เพราะว่ามีกิจที่ต้องไปจริงๆ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงที่จะไป อ้อมไป 20 กิโลเพื่อไปชาร์จ อย่างเส้นเหนือเนาะหรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามชาร์จให้มันเต็ม แล้วก็ไปหาสถานีชาร์จที่ไม่ใช่เทสลาชาร์จกลางทางนิดหน่อย แล้วก็ยิงยาวขึ้นเชียงใหม่ หรือจะไปทางอีสานก็ไม่ได้มองเทสลาเป็นหลักนะครับ แล้ว brand position ของ Tesla มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นคำถามให้กับผู้บริหารที่ไทยด้วย ถ้าเกิดฟังคลิปนี้อยู่นะ ชาวเทสลาเขาก็เลยมองว่าทำไมอีลอนถึงไม่ทำแบต800 โวลต์ขึ้นมา มันเป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละครับ มันเลยมาถึงคำถามที่ 2 ก็คือตู้ไทยเนี่ยกักแอมป์อยู่เยอะ อันนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาจากในเพจ Blink Drive นะครับว่าตู้ไทยเนี่ยมันจะกักแอมป์อยู่ประมาณช่วง 200 แอมป์บางยี่ห้อนะต้องบอกว่าบางค่ายแต่บางค่ายก็ไม่ได้กักก็อันนี้ก็ดีไป ดังนั้นเนี่ยเวลาชาร์จ 400 โวลต์ 200 แอมป์มันจะได้ 80 กิโลวัตต์ แต่ถ้าเกิดคุณเอารถที่มีโวลต์สูงกว่า อย่างเช่นรถ Porsche Taycan ก็ได้ที่มี 800 โวลต์มาชาร์จ 200 แอมป์ตู้เดียวกันแท้ๆจะได้ 160 กิโลวัตต์ หรือจะเอา XPeng มาชาร์จข้างกันก็ได้ไฟเยอะกว่า BYD Seal มาชาร์จข้างกันก็ได้ไฟเยอะกว่า ซึ่งนั่นมันก็เลยเป็นคำถามว่า เอ๊ะแล้ว brand position Tesla มันคืออะไร คือถ้าเราลองมองย้อนกลับไปจริงๆ อีลอนเนี่ยพยายามจะปั้นแบรนด์ Tesla ให้เป็นแบรนด์ผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าให้คนอื่นเข้ามาก๊อปศักยภาพเทคโนโลยีไปใช้ แต่พอมาถึงบางประเทศเนี่ยมันเลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากให้ผู้บริหารที่ไทยนำไปพิจารณาในการพัฒนาปรับปรุงสถานีชาร์จในไทย ให้มันสอดคล้องกับการใช้งาน Tesla Supercharger ในไทยด้วยทำไมคุณจะไม่มีข้อมูลใช่ไหม เพราะว่าขนาด Tesla Free ยังดึง API ออกมาได้เลยว่าเราชาร์จตอนกี่โมงชาร์จที่ไหนบ้าง ผมเชื่อว่าเขาก็มีข้อมูลเหมือนกัน ก็ฝากละกันว่า ให้คุณดูข้อมูลในการชาร์จ DC ของ Tesla ทุกคันในไทย แล้วลองมาเปรียบเทียบกันดูว่าอัตราส่วนในการเข้า Tesla Supercharger กับชาร์จสถานีข้างนอกอ่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์แค่นี้คุณก็รู้แล้วคุณก็ส่งการบ้านให้กับอีลอนได้แล้วว่า Tesla ในไทยนิยมนะครับ แต่ว่าไม่นิยมชาร์จสถานีชาร์จของเรา แค่นั้นเองนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าจะบอกว่าคำพูดของอีลอนถูกต้องไหม ผมเชื่อว่ามันถูกต้องในแค่บางประเทศ อย่างเช่นอเมริกา ยุโรป จีน อะไรเงี้ยนะ ที่เป็นประเทศที่มี Tesla Supercharger กว้างขวางใหญ่ไพศาลเต็มถนนไปหมด คือมันถูกต้อง เพราะว่าแบตมันก็กระจิตริดอ่ะ มันก็ 72 กิโล 75 กิโลวัตต์อาว 82 กิโลวัตต์อาว มันไม่ใช่แบตเหมือน Cybertruck ที่ 125 กิโลวัตต์อาว หรือเหมือน Semi-Truck ที่แบต 500 ถึง 800 กิโลวัตต์อาว ไอ้นั่นนะต้องใช้ architecture 1000 โวลต์ขึ้นไปถึงจะสามารถชาร์จได้ดีนะครับ แต่พอมาเป็นแบตกระจิตริดอย่างเงี้ย ก็คือมันก็ไม่ได้กระจิตริดหรอก มันก็ประมาณมัน 75 ถึง 82 กิโลวัตต์อาว ถ้าเทียบกับ Tesla Model S Model X ก็ยังน้อยกว่าอยู่ดี มันก็เลยต้องมา ถามบริบทว่า อนาคตเนี่ย Tesla จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยน พวกรุ่น long range หรือ performance อ่ะให้สามารถชาร์จ 800 โวลต์ได้ไหม ผมคิดว่าผมคาดเดาดีกว่า เขาน่าจะเปลี่ยนเป็น 800 โวลต์ แต่ถ้าเขาจะเปลี่ยนจริงๆ เขาจะต้องเปลี่ยนความจุแบตด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนแค่แบบให้มันชาร์จ 800 โวลต์ได้แล้วจบอ่ะ เพราะ High Voltage ในยุคของปี 2025 เนี่ยใครก็ตามที่มีแบตต่ำกว่า 80 กิโลวัตต์อาวไม่ได้เรียกว่า long range แล้วนะครับ คุณลองไปดูก็ได้ <laughs> ในท้องตลาดอะรถจีนที่เข้ามาในประเทศไทยที่เป็น EV จากจีนเนาะคือแบตเขาทะลุ Tesla Model Y กันไปหลายรุ่นแล้วอะดังนั้นมันถึงเวลาแล้วล่ะที่ Tesla Model Y Juniper ที่กำลังจะเปิดตัวภายใน 1-2 เดือนหลังจากนี้นะครับที่คลิปนี้ออกไป ก็ต้องมาดูกันว่าแบตเนี่ยจะเป็น 95 กิโลวัตต์อาวอย่างที่ข่าวลือเขาว่ากันไหมอย่างข่าวลือนี้นะครับหรือว่าจะกลับมาเท่ากับ 82 กิโลวัตต์อาวเหมือนเดิม แต่ผมคิดอย่างหนึ่งนะถ้าแบตเข้ามา 95 กิโลวัตต์อาว Architecture ควรจะเป็น 800 โวลต์ไหมถ้า Architecture เป็น 800 โวลต์จริงๆเนี่ยโอ้โหกระตุ้นยอดขายเลยนะในไทยนี่คือแบบยอดขายถล่มทลายได้เลยนะเพราะว่ามันเหมือนกับมันสามารถใช้กับสถานีชาร์จข้างนอกได้ด้วยที่ไม่ใช่เทสลาแล้วมันใช้ได้ดีเหมือนกับรถค่ายอื่นด้วยที่มี Architecture 800 โวลต์เหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ feedback มาในการที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานีชาร์จในไทยว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องตู้กักแอมป์คือในอเมริกามันก็มีตู้ชาร์จ 1,000 โวลต์นะ 1,000 D VDC 1800 VDC แต่ผมยังไม่เคยเห็นตู้กักแอมป์หรือมันอาจจะมีแหละในอเมริกายี่ห้อบางยี่ห้อที่มันเป็นตู้กักแอมป์แต่ถ้าวิ่งเส้นต่างจังหวัดอย่างเช่นผมใช้ Electrify อเมริกาผมยังไม่เคยเจอสภาพกักแอมป์นะที่ว่าแอมป์มันค้างแล้วโวลต์มันถ้าโวลต์คุณเยอะกว่าคุณก็ได้รับไฟมากกว่านะผมยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้ก็เลยมองว่ามีอะไรที่หลายอย่างที่ผมจะต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยจากประเทศไทยนะครับคลิปนี้ก็ฝากประมาณนี้แล้วกันถ้าอยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือภาวนาให้ผู้บริหารเทสลาดูคลิปนี้ด้วยนะครับเขาจะได้วางแผนที่จะสร้างสถานีชาร์จให้มันให้บริการผู้ใช้งานเทสลาจริงๆอ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะได้ตรงกับคำพูดของอีลอนและดรูแบ็กลิโนไงที่บอกว่า 800 โวลต์ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรหรอกถ้าเกิดตู้ชาร์จมันเพียงพออ่ะอีกอย่าง Architecture เราก็เป็น 250 กิโลวัตต์อยู่แล้วอ่ะวางข้างถนนใหญ่ตลอดเวลาทำไมคุณจะไม่มาชาร์จกันนี่คืออีลอนพูดนะดังนั้นเนี่ยก็ฝากให้ผู้บริหารที่ไทยดูคลิปนี้ด้วยแล้วก็นำไปปรับปรุงในการติดตั้งสถานีชาร์จในอนาคตด้วยนะครับขอให้มันอยู่ข้างถนนใหญ่แล้วมันกระจายอยู่ต่างจังหวัดก่อนเถอะแล้วก็ค่อยมาวางไว้ในกรุงเทพก็ได้คลิปนี้ก็ไม่ฝากอะไรมากกว่านี้แล้วครับฝากเพียงเท่านี้แล้วครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย